ค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะ เรามาพบกันในช่วงที่สองนะคะ อ่า เดี๋ยวเราเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ ค่ะ นะ เรามาพบกันในช่วงที่สองนะคะ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ เอ่อ ในช่วงที่สองนะคะ เราจึงอยู่ในหน่วยในสาระที่สอง หน้าที่พลเมืองวัฒนธรรม และการดำเนินชีวิตในสังคมนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามค่ะ การมีส่วนร่วมตามกระบวนการประชาธิปไตยนะคะ ในตัวชี้วัดเปลี่ยนแล้วนะคะ ตัวชี้วัดที่สอง สองจุดสองปหนึ่งทับสาม การมีส่วนร่วมในการตัดสินใจและการทำกิจกรรมในครอบครัว และโรงเรียนตามกระบวนการประชาธิปไตยนะคะอ่ะให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือเรียนไปหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าค่ะ หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะ นะดูตัวชี้วัดนะคะ ในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะ จะมีเขียนตัวชี้วัดเอาไว้นะคะ อยู่ด้านล่างนะคะ ซึ่งเราจะเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ การมีส่วนร่วมตามกระบวนการประชาธิปไตยนะคะ อ่า คุณครูกาญจนาสมรูปนะคะอ่าทีนี้นักเรียนนะคะ เปิดไปหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบหกค่ะ หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะคะ ในหัวข้อที่หนึ่งค่ะ การมีส่วนร่วมในครอบครัวตามกระบวนการประชาธิปไตยนะคะ การมีส่วนร่วมในครอบครัวตามกระบวนการประชาธิปไตย ไปเลย แป๊บหนึ่ง อ่ะ นะคะ สมาเขาบอกว่าสมาชิกในครอบครัวสามารถมีส่วนร่วมในการตัดสินใจและทำกิจกรรมต่างๆในครอบครัวตามกระบวนการประชาธิปไตย ทีนี้เราจะทำได้อย่างไรนะคะ เราก็ทำนะคะได้ดังนี้นะคะ สมาชิก ทุกคนในครอบครัวมีหน้าที่ดูแลความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในบ้านนะคะ เห็นไหมคะ ในรูปภาพนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกๆนะคะ ต่างก็ช่วยกันทำความสะอาดบ้านให้ให้บ้านนั้นมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย มีความสะอาดสะอ้านนะคะ ต่อไปนะคะ การมีส่วนร่วมนะคะในการแสดงความคิดเห็นในเรื่องต่างๆอย่างมีเหตุผล รวมทั้งยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะ ซึ่งนักเรียนก็จะเห็นนะคะในรูปภาพว่าในครอบครัวนี้ทุกคนนะคะต่างนะคะได้แสดงความคิดเห็นกันนะคะ ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่นะคะ ลูกๆนะคะ นะคะจะเห็นว่าเขากำลัง สนทนากันนะคะ แล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นของแต่ละคนนะคะ ซึ่งแต่ละคนนั้นก็ยอมรับในความคิดเห็น ของผู้อื่นด้วยนะคะอ่ะคุณครูจะยกตัวอย่างอย่างเช่น นะคะในครอบครัวเนี้ยเขาอาจจะคุยกันว่าเย็นเนี้ยเขาควรที่จะ ทำกิจกรรมอะไรร่วมกันดีนะคะ คุณพ่อก็เสนอว่าสมมตินะคะว่าคุณพ่อก็เสนอว่าควรที่จะ ออกไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะเพื่อเป็นการออกกำลังกายด้วยนะคะ ส่วนคุณ ยายนะคะ คุณยายก็เสนอว่าเออเย็นนี้เราทำหมูย่างกินกันไหม นะทำหมูย่างกินกันดีกว่านะคะ อ่าทีนี้เด็กๆก็ และก็บุคคลที่เหลือนะคะ ก็ร่วมแสดงความคิดเห็นกันนะคะ โดย เขาก็ใช้วิธีการนะคะ คัดเลือกว่าเย็นนี้จะทำกิจกรรมอะไร โดยการฟังจากเสียงข้างมากนะคะ ถ้า ผลปรากฏก็คือทุกคนนะเลือกไปตามคุณพ่อก็คือว่าอยากจะออกไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะกันนะคะ ทุกคนในบ้านเห็นแล้วว่าเสียงส่วนมากนั้นเลือกไปที่ การ ออกไปเดินเล่นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ยอมรับความคิดเห็นซึ่งของผู้อื่นด้วยนะคะ ก็ยอมรับในเสียงข้างมากด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ มีการปรึกษาหารือกันภายในครอบครัวโดยนำหลักประชาธิปไตยมาใช้อย่างเหมาะสมเห็นอย่างเช่นที่คุณครูยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นะคะ ใช้เสียงข้างมากในการตัดสินใจนะคะอ่า ต่อไปนะคะ สมาชิกทุกคนในครอบครัวควรร่วมมือกันทำกิจกรรมต่างๆของครอบครัวเพื่อสร้างความรักความผูกพันนะคะ นักเรียนก็จะเห็นได้ว่านะในรูปภาพที่คุณครูเอามายกตัวอย่างนั้น เป็นภาพนะคะที่ทุกคนนั้นได้ทำกิจกรรมร่วมกัน อย่างเช่นภาพที่หนึ่งคุณพ่อคุณแม่กำลังทำอะไรคะ ทานหมูย่างกันคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกนะคะ ร่วมกันทำทานอาหารกันทำสุกี้ชาบูนะคะ ก็ ทุกคน ได้ร่วมในกิจกรรมนั้นด้วยนะคะ ในภาพที่สองนะคะเขา ระบายสีกันนะคะอยู่ที่บ้านนะคะ สามารถเล่นร่วมกันกับพี่กับน้องนะคะ และภาพสุดท้ายนะคะ เป็นภาพของคุณแม่ที่กำลังเล่านิทานให้ลูกๆฟังนะคะ คุณแม่เล่านิทานให้ลูกๆฟัง ลูกๆก็เข้าไปร่วมฟังแล้วก็แสดงความคิดเห็น ต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะ ไปดูหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะคะ หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ ข้อที่สอง การมีส่วนร่วมในโรงเรียนตามกระบวนการประชาธิปไตยนะคะ เราจะมีส่วนร่วมในการในโรงเรียนของเราเนี่ยนะคะ ทั้งในการตัดสินใจและการทำกิจกรรมต่างๆในห้องเรียนแล้วก็โรงเรียนตามกระบวนการประชาธิปไตย ซึ่งเราสามารถปฏิบัติได้ดังนี้นะคะ หนึ่งเลยนะมีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ เพื่อให้งานที่ได้รับมอบหมายสำเร็จตามที่กำหนดนะคะเราจะเห็นว่าภายในห้องเรียนของเราเนี่ยจะมีคุณครูจะ กำหนดนะคะเวรประจำวันนะคะเวรทำความสะอาดกันนะคะเด็กๆที่มีเวรทำความสะอาดในวันนั้นๆก็จะแบ่งหน้าที่กันนะคะทั้งเช็ดกระดานจัดโต๊ะครูเช็ดโต๊ะนักเรียนกวาดพื้นถูพื้นนะคะแบ่งหน้าที่กันปรากฏว่างานที่ ได้ทำนะคะก็คือความรับผิดชอบนั้นคือการทำความสะอาดห้องเรียนก็ทำให้ห้องเรียนนั้นสะอาดเรียบร้อยแล้วก็เสร็จก่อนที่จะเข้าแถวเคารพธงชาตินะคะทำให้ได้รับการชื่นชมจากคุณครู นะนั่นนะคะคือ เราแบ่งหน้าที่กันจนทำให้งานของเรานั้นสำเร็จ ลุร่วงนะคะได้ตามที่กำหนดนะคะต่อไปนะคะข้อที่สองนะคะการแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผลและรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น นะนักเรียนกลุ่มนี้นะคะกำลังทำงานทำรายงานกันอยู่นะคะ ทำรายงานทำการบ้านกันอยู่นะทุกคนก็มา แสดงความคิดเห็นนะคะโดยใช้เหตุผลประกอบแล้วรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นประกอบด้วยทำให้งานของเขานั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สามการเคารพกฎระเบียบของโรงเรียนเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยเห็นไหมคะ อ่าทุกคนรู้จักกฎและระเบียบของโรงเรียนนะคะว่าควรที่จะทำอะไรนะคะควรที่จะ ปฏิบัติตนอย่างไรอย่างในรูปภาพนะคะ เช้านะคะ นักเรียนเข้าคุณครูเข้ามาสอนนักเรียนนักเรียนก็ทำความเคารพนะคะเป็นการทำตามกฎระเบียบนะคะข้อบังคับต่างๆของห้องเรียนได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะ การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆตามที่โรงเรียนกำหนดเช่นการเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขัน <coughs> กีฬาสีนะคะเด็กๆทุกคนนะคะได้เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีนะคะแบ่งออกเป็นสีต่างๆนะคะเด็กๆก็ได้เข้ามาร่วมทำกิจกรรมซึ่งตอนนี้เรามีสถานการณ์โควิดเกิดขึ้นใช่ไหมคะเราก็เลยไม่ได้จัดกิจกรรมกีฬาสีกันนะเว้นมาแล้วสองปีนะ ซึ่งเดี๋ยวถ้าได้ได้เปิดเปิดเรียนตามปกติก็คงจะมีกิจกรรมกีฬาสีเกิดขึ้นนะคะเด็กๆทุกคนก็จะได้เข้าร่วมกิจกรรมนะถ้าคนไหนที่ไม่ได้ไป เอ่อ เล่นกีฬาก็จะเป็นกองเชียร์ใช่ไหมคะร้องเพลงเชียร์เพื่อนๆเห็นไหมนั่นแหละก็เราก็ได้ร่วมกิจกรรมแล้วนะคะ อ่าทีนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะนักเรียนคะนักเรียนเตรียมดินสอยางลบให้พร้อมเลยนะคะเราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะนักเรียนเปิดหนังสือนะคะ ทำไปหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะคะถ้านักเรียนคนใดนะคะดูหน้าหนังสือไม่ทันนะคะอยู่ที่หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะคะให้นักเรียนทำ นะเดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันนะคะเออแล้วก็นักเรียนคะ เออ งานที่คุณครูให้ทำนะคะทั้งที่คุณครูให้ทำพร้อมกันในชั่วโมงเรียนแล้วก็ให้ทำเป็นการบ้านเนี่ยในหนังสือเรียนเนี่ยนะคะนักเรียนจะต้องทำตามให้ทันทุกอันเลยทุกหน้าเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวถ้า เปิดเรียนตามปกติแล้วนะคะคุณครูก็จะขอหนังสือเรียนของนักเรียนเนี่ย เอามาตรวจแล้วมาดูให้คะแนนนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องทำ ทุกหน้าทุกคนทุกคนต้องทำนะคะ ย้ำเลยนะถ้าใครไม่ทำคุณครูไม่มีคะแนนไม่มีออกไม่ออกเกรดให้ไม่ได้นะคะคุณครูก็ออกคะแนนออกเกรดให้นักเรียนไม่ได้เช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องทำด้วยนะคะตั้งใจทำด้วยนะ อ่ะมาดูข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนสังเกตภาพโดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมใต้ภาพ ที่เป็นการมีส่วนร่วมในการตัดสินใจและการทำกิจกรรมในครอบครัวแล้วตอบคำถาม นะคะดูภาพที่หนึ่ง เอ่อนักเรียน ต้องดูนะคะภาพที่เป็นส่วนร่วม ส่วนร่วมในการตัดสินใจนะคะแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆในครอบครัวก็คือเราต้องทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวนะนะคะดูอย่างภาพที่หนึ่งเขานั่งเขียนหนังสือใช่ไหมคะ อันเนี้ยเขาทำอยู่คนเดียวใช่ไหมเพราะฉะนั้นไม่มีส่วนร่วม ในกิจกรรมของครอบครัวเพราะฉะนั้นเราก็เว้นว่างไว้นะ ต่อไปภาพที่สองนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังช่วยคุณแม่นะจัดเตรียมอาหารนะคะเพราะฉะนั้นภาพนี้ก็มีส่วนร่วมในครอบครัวนะคะ ต่อไปภาพที่สามเด็กผู้ชายนะคะนั่งดูทีวีอยู่นั่งดูโทรทัศน์อยู่ มีส่วนร่วมไหมคะ มีส่วนร่วมไหม ไม่มีส่วนร่วมในกิจกรรมนะคะเพราะเขาทั้งทำอยู่คนเดียวนะเราก็เว้นว่างภาพ ไม่ต้องไปขีดถูกนะ ต่อไปนะคะ อ่า เขาอ่าภาพนี้นะคะทุกคนกำลังร่วมกันรับประทานอาหารเป็นกิจกรรมภายในครอบครัวไหมคะ เป็นนะเป็นกิจกรรมภายในครอบครัวนะคะมีส่วนร่วมในครอบครัวนะคะ ต่อไป ภาพที่สี่นะคะ อ่าคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกนะคะ นั่งสนทนาพูดคุยกัน มีส่วนร่วมในกิจกรรมของครอบครัวนะคะ ต่อไปภาพสุดท้ายเช่นกันนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็ลูกนะคะกำลังพูดคุยกันนะคะ ก็มีส่วนร่วมในครอบครัวเช่นเดียวกัน ต่อไปนะคะ ตอบคำถามด้านล่างนะคะ การมีส่วนร่วมในการตัดสินใจและการทำกิจกรรมในครอบครัวมีลักษณะอย่างไร วงกลมที่หนึ่ง สมาชิกในครอบครัวได้แสดงความคิดเห็นและได้ทำกิจกรรมร่วมกัน นักเรียนดูนะคะ อ่า เขาบอกว่า อ่า คุณครูทวนคำถามอีกครั้งหนึ่งนะ การมีส่วนร่วมในการตัดสินใจและการทำกิจกรรมในครอบครัวมีลักษณะอย่างไร มีลักษณะอย่างไร วงกลมที่หนึ่งบอกว่าสมาชิกในครอบครัว ได้แสดงความคิดเห็นและได้ทำกิจกรรมร่วมกัน วงกลมที่สอง สมาชิกในครอบครัว ต่างคนต่างอยู่ เลือกทำกิจกรรมตามที่ตนเองสนใจ ตอบวงกลมไหนคะ วงกลมที่หนึ่งหรือวงกลมที่สอง คิดสิคะ ตืดตืดตืดตอบวงกลมที่หนึ่งค่ะ ต่อไปนะ ไปดูข้อที่สอง หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะคะ ข้อที่สองนะ นักเรียนอ่านสถานการณ์ในภาพและตอบคำถาม โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมหน้าคำตอบ อ่า มาดูส่วนการสนทนากันของ พ่อแม่แล้วก็ลูกนะคะ อ่า คุณพ่อเขาบอกว่าหนึ่งนะคะ คุณพ่อบอกว่า พ่อว่าจะปรับปรุงพื้นที่หลังบ้าน เป็นบ่อเลี้ยงปลา ทุกคนเห็นว่าอย่างไรนะ คุณพ่อบอกจะปรับปรุงพื้นที่หลังบ้านให้เป็นบ่อเลี้ยงปลา ข้อที่สอง นะ คุณแม่นะ คุณแม่พูดบ้าง คุณแม่บอกว่า แม่ว่า เราน่าจะปลูกผักสวนครัวดีกว่า เราจะได้มีผักสด สะอาดรับประทาน และช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายอีกด้วย แม่ว่าเราน่าจะปลูกผักสวนครัวดีกว่า เราจะได้มีผักสด สะอาด รับประทาน และช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายอีกด้วย อ่ะต่อไปลูกพูดบ้าง ลูกก็บอกว่า หนูเห็นด้วยกับคุณแม่ค่ะ แล้วหนูจะปลูกดอกไม้สวยๆด้วย อ่า ลูกก็บอกว่าลูกเนี่ยเห็นด้วยกับแม่นะ ที่แม่จะปลูกผักสวนครัวเนี่ย เพราะว่าหนูก็อยากปลูกดอกไม้เหมือนกันนะคะ ต่อไปคุณพ่อก็เลยสรุปว่าถ้าแม่และลูกว่าอย่างนั้น พ่อก็ตามใจ เราไปช่วยกันเลือกเมล็ดพันธุ์พืชมาปลูกกันดีกว่า อ่า พ่อแม่ลูกเนี่ยเขาคุยกันเรื่องอะไรนะ เขาคุยกันว่ายังไง อ่า มาตอบคำถามข้อที่หนึ่งนะคะ สมาชิกในครอบครัวมีส่วนร่วมในการตัดสินใจและทำกิจกรรมในเรื่องใด วงกลมที่หนึ่ง การใช้พื้นที่หลังบ้านให้เกิดประโยชน์ วงกลมที่สอง การปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้สวยงาม ตอบวงกลมที่หนึ่งหรือวงกลมที่สองคะ อ่า เขาพูดคุยกันในเรื่องการใช้พื้นที่หลังบ้านให้เกิดประโยชน์นะคะ ตอบวงกลมที่หนึ่งค่ะ ต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สองถามว่าการแสดงความคิดเห็นของสมาชิกในครอบครัวมีลักษณะอย่างไร การแสดงความคิดเห็นของสมาชิกในครอบครัวมีลักษณะอย่างไร วงกลมที่หนึ่ง ผู้นำครอบครัวใช้อำนาจในการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ใช่ไหม หืม ต่อไป วงกลมที่สอง สมาชิกในครอบครัวได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น สมาชิกในครอบครัวได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น เราตอบวงกลมที่หนึ่งหรือวงกลมที่สองนะ <coughs> คำตอบก็คือ วงกลมที่สอง สมาชิกในครอบครัวได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นนะคะ เพราะว่าพ่อเขาก็ฟังเสียงจากคุณพ่อแอ้แล้วก็ลูกนะคะ แล้วถึงจะมาสรุปใช่ไหม ต่อไปข้อที่สามนะคะ จากสถานการณ์นักเรียนคิดว่าการตัดสินใจและมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมตามกระบวนประชาธิปไตยหรือไม่อย่างไร เป็นไหมลูกสถานการณ์เนี้ยเป็นการตัดสินใจแบบมีส่วนร่วมตามกระบวนการประชาธิปไตยหรือไม่ เป็นไหมคะ เนี่ยนะ วงกลมที่หนึ่งบอกว่าเป็น เพราะเป็นการตัดสินใจโดยยอมรับความคิดเห็นของสมาชิกส่วนใหญ่ วงกลมที่สองบอกว่าไม่เป็น เพราะเป็นการตัดสินใจโดยยึดความคิดเห็นของผู้นำเป็นหลัก คำตอบก็คือ เป็นนะคะ เพราะเขาตัดสินใจโดยการยอมรับฟังความคิดเห็นของสมาชิกส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งคุณพ่อเนี่ยซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวใช่ไหม ก็ฟังความคิดเห็นของแม่แล้วก็ลูกนะคะ คอยเมื่อแม่กับลูกเห็นว่าควรปลูกผักสวนครัว พ่อก็เห็นตามนะคะ ก็ไม่ขัดแย้งเพราะเสียงส่วนใหญ่เลือกที่จะปลูกผักสวนครัวนะคะ ต่อไปนักเรียนเปิดไปนะคะ หน้าหนึ่งร้อยสามสิบนะคะ หน้าหนึ่งร้อยสามสิบ นักเรียนดูรูปภาพ รูปภาพนี้เกิดขึ้นที่ห้องเรียนแห่งหนึ่งนะคะ อ่ะ คุณครูบอกว่ามีคนยกมือเลือกประยุทธ์เป็นหัวหน้าห้องรวม สิบสี่ เสียงค่ะ และคุณครูก็บอกว่าต่อไปใครจะเลือกวิชัยยกมือขึ้นค่ะ อ่ะ ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณครูบอกว่ามีคนยกมือเลือกประยุทธ์เป็นหัวหน้าห้องรวม สิบสี่ เสียงค่ะ และคุณครูก็พูดว่าต่อไปใครจะเลือกวิชัยยกมือขึ้นค่ะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งถามว่าสมาชิกในห้องเรียนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจและทำกิจกรรมในเรื่องใด เขาทำอะไรกันอยู่คะ วงกลมที่หนึ่ง การเลือกหัวหน้าห้องเรียน วงกลมที่สอง การเลือกหัวข้อในการทำกิจกรรมการเรียนการสอน เราจะตอบข้อไหนคะ เขาเลือกอะไร เลือกหัวหน้าห้องเรียนกันอยู่นะคะ ตอบวงกลมที่หนึ่ง ต่อไปข้อที่สอง การแสดงความคิดเห็นของสมาชิกในห้องเรียน มีลักษณะอย่างไร การแสดงความคิดเห็นของสมาชิกในห้องเรียน มีลักษณะอย่างไร วงกลมที่หนึ่ง ครูเป็นผู้ตัดสินใจ เลือกหัวหน้าห้องเรียน วงกลมที่สอง สมาชิกในห้องเรียนเป็นผู้เลือกหัวหน้าห้องเรียน ตอบวงกลมที่สองนะคะ สมาชิกในห้องเรียนเลือกหัวหน้าห้องเรียนเห็นไหมคะ เขากำลังยกมือเลือกหัวหน้าห้องกันอยู่ ต่อไปข้อที่สาม จากสถานการณ์นักเรียนคิดว่าเป็นการตัดสินใจและมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมตามกระบวนการประชาธิปไตยหรือไม่อย่างไร วงกลมที่หนึ่งบอกว่าเป็นเพราะหัวหน้าห้องเรียนมาจากเสียงส่วนใหญ่ของสมาชิกในห้องเรียน วงกลมที่สองบอกไม่เป็นเพราะสมาชิกในห้องเรียนมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันคำตอบก็คือ เป็นนะคะเพราะหัวหน้าห้องเรียนมาจากเสียงส่วนใหญ่ของสมาชิกในห้องเรียนนะคะ ต่อไปนักเรียนดูข้อที่สามนะคะ หน้าหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะคะ เดี๋ยวจะจบแล้ว เดี๋ยวจะจบแล้วนะคะ อีกนิดนึงนะ ข้อที่สามนะคะ ให้นักเรียนนะ บอกลักษณะของกระบวนการประชาธิปไตย โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมหน้าคำตอบนะคะ แล้วก็ตอบคำถามด้านล่างด้วยอ่ะทีนี้เราดูแผนภูมิกันก่อนนะคะ กระบวนการประชาธิปไตยนะ อันแรกเลยนะคะ อยู่ตรงกลางตรงนี้เลยนะคะ แสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผล แสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผล คำตอบคือถูกต้องนะคะ วงกลมที่สองนะคะ ไล่มาทางด้านขวามือนะลูกนะ ผู้นำเป็นผู้มีอำนาจในการตัดสินใจนะคะ ตอบวงกลมที่ <coughs> ไม่ใช่ <coughs> รีบรีบนะคะ ขอโทษทีนะ อ่ะ คำตอบคือผิดนะคะ ผู้นำเป็นผู้ที่เอ่อไม่มีไม่ใช่ไม่ให้อำนาจตัดสินใจนะคะ แต่การเป็นประชาธิปไตยเนี่ยเราต้องตัดสินใจร่วมกันนะคะ ต่อไปนะคะ ไล่ลงมานะลูกนะ เคารพความคิดเห็นของกันและกัน ถูกต้องนะคะ ต้องเคารพความคิดเห็นของกันและกัน ต่อไปนะคะ ยอมรับความคิดเห็นของสมาชิกส่วนใหญ่ ยอมรับความคิดเห็นของสมาชิกส่วนใหญ่ถูกไหมคะ ถูกไหมลูก อ่า ถูกต้องนะคะ เราต้องยอมรับความคิดเห็นของสมาชิกส่วนใหญ่นะคะ ต่อไปนะคะ วงกลมต่อไปสมาชิกทุกคนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆ สมาชิกทุกคนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆ ถูกต้องนะคะ ทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในโรงเรียนในครอบครัวนะคะ เราต้องมีส่วนร่วมในกิจกรรมนั้นๆด้วยกันนะคะ ต่อไปวงกลมต่อไปนะ ใช้กำลังในการตัดสินปัญหา ถูกไหมคะ ใช้กำลังทะเลาะวิวาทกันอย่างเงี้ยตัดสินปัญหาไม่ถูกต้องนะคะ ต่อไปนะคะ สมาชิกทุกคนมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น ถูกไหมคะ สมาชิกทุกคนมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น ถูกต้องนะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ต่อไปตอบคำถามด้านล่างนะ นักเรียนสรุปความหมายของกระบวนการประชาธิปไตยได้ว่าอย่างไร นักเรียนนะคะ เราจะสรุปความหมายของ กระบวนการประชาธิปไตยเนี่ย เราจะสรุปได้ว่าอย่างไร วงกลมที่หนึ่งบอกว่า กระบวนการประชาธิปไตยคือ การที่สมาชิกทุกคนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม การตัดสินใจ ยึดความคิดเห็นของสมาชิกส่วนใหญ่เป็นหลัก วงกลมที่สองบอกว่า กระบวนการประชาธิปไตยคือการยอมรับในความคิดเห็นของผู้นำเป็นหลัก การยอมรับความคิดเห็นของผู้นำเป็นหลักจริงไหม เราต้อง เอ่อทำตามแต่ผู้นำใช่ไหม ไม่ใช่นะ อันนี้ไม่ใช่กระบวนการประชาธิปไตยเนาะ เพราะฉะนั้นคำตอบคำตอบก็คือคำตอบที่หนึ่งนะคะ ต้องยอมรับความคิดเห็นของสมาชิกส่วนใหญ่นะคะ ต่อไปนักเรียนไปดูหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสามเลยนะคะ หน้าหนึ่งร้อยสามสิบสองเราไม่ทำนะ เราเว้นข้ามไปเลยนะคะ เราทำหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสามเลยนะคะ ข้อที่ห้านะคะ ให้นักเรียนสรุปความรู้เกี่ยวกับการมีส่วนร่วมในการตัดสินใจและทำกิจกรรมในครอบครัวและโรงเรียนตามกระบวนการประชาธิปไตยนะคะ โดยเขาจะกำหนดคำมาให้แล้วเรานำไปเติมลงในช่องว่างนะคะอ่ะคำที่หนึ่งนะคะคำว่ามีส่วนร่วม สอง สมาชิกทุกคน สาม แสดงความคิดเห็น สี่ สมาชิกส่วนใหญ่ อ่ะคำอันแรกเลยนะ การอยู่ร่วมกันในครอบครัวและในโรงเรียน การอยู่ร่วมกันในครอบครัวและในโรงเรียน ตอบอะไรคะ สมาชิกทุกคน ควรเข้าไป เข้าไป มีส่วนร่วมในการแสดงในการตัดสินใจ และทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน โดยการ โดยการแสดงความคิดเห็น อย่างมีเหตุผล และยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่าง โดยยึดความคิดเห็นของ สมาชิกส่วนใหญ่เป็นหลัก นะคะ อ่า เดี๋ยวถ้าใครเขียนไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ นักเรียนไปดูคลิปย้อนหลัง อ่า ดูคลิปอีกครั้งหนึ่ง ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ก็จะเขียนทัน อ่ะ วันนี้เราเรียนจบแล้วนะคะ วันนี้เราก็ไม่มีการบ้าน แต่จะมีแบบทดสอบให้ทำ เดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์แบบทดสอบให้นักเรียนทำนะ แล้วนักเรียนก็รีบทำนะคะ แล้วก็รีบถ่ายภาพ เอ่อ แคปหน้าคะแนนนะคะ ส่งในกลุ่มไลน์ส่งงานเหมือนเดิมนะคะ นักเรียนตั้งใจทำนะลูกนะ เราจะได้มีคะแนนครบทุกช่องนะคะ เพราะตอนนี้ก็ใกล้แล้ว ใกล้ที่จะ ปิดเทอมนะคะ สิ้นเดือนกันยายนเนี้ยปิดเทอม แล้วคุณครูก็ขอฝากในเรื่องของ การทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนนะคะ นักเรียนต้องทำทุก อันที่คุณครูสั่งทุกหน้าที่คุณครูสั่งนะ ต้องทำนะคะ ถ้านักเรียนไม่ทำนะ เปิดเทอมมาคุณครูขอดูนักเรียนต้องย้อนกลับทำเยอะมากเลยนะ แล้วถ้าเกิดนักเรียนไม่ทำมาเลย ไม่มีส่งคุณครู คุณครูก็ไม่มีคะแนนให้นะ นะคะ เอ่อ คุณครูก็ไม่สามารถที่จะตัดเกรดนักเรียนได้ นักเรียนก็ไม่สามารถขึ้นชั้นเรียนได้ ทีนี้ต้องซ้ำชั้นแหละ เพราะว่าถ้านักเรียนไม่ทำงานส่งคุณครู นักเรียนไม่มีคะแนนนะ คุณนี้คุณครูไม่ได้พูดขู่นะคะ คุณครูพูดจริงๆนะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องตั้งใจทำนะคะ เอาละค่ะ วันนี้คุณครูฝากไว้เท่านี้นะ แล้วอย่าลืมทำแบบทดสอบกันนะคะ ทำแบบทดสอบเสร็จแล้วแคปหน้าจอนะคะ ถ่ายภาพหน้าจอส่งเข้ากลุ่มไลน์นะคะ อย่าลืมนะคะ วันนี้เท่านี้นะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ